ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการสุขภาพกับเสียงเพลงครับ ขณะนี้เวลา 02:00 นครับ ท่านผู้ฟังกำลังติดตามฟังรายการสุขภาพกับเสียงเพลงอยู่ที่สถานีวิทยุกองบัญชาการกองทัพไทย FM 101 MHz และก็ขณะนี้เราได้มีการออกอากาศพร้อมกัน2คลื่นนะฮะ อยู่ที่สถานีวิทยุกองบัญชาการกองทัพไทย FM 101 MHz และอีกคลื่นหนึ่ง สถานีวิทยุยานเกราะภาคพิเศษ FM 91.5 MHz ครับ
With a pretty little man for work, I have no time. She's my true
มาฟังเพลงเก่าเล่าความหลังกับผมเทวัญ ธัญพรกันต่อนะครับ ผมจะอยู่กับท่านตั้งแต่หลังเที่ยงคืนจนถึง 6 โมงเช้าเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ
Golden hair.
แล้วก็ฟังเพลงเก่าเล่าความหลังมีทั้งลูกกรุง ลูกทุ่ง สุนทราภรณ์และเพลงจีนสากล ผมจะให้บทเพลงเหล่านี้เล่าเรื่องราวต่างๆให้ท่านฟัง เป็นบทเพลงที่มีชีวิต เป็นบทเพลงที่ได้ซ่อนเรื่องราวทั้งตำนาน เรื่องราวประวัติศาสตร์ เรื่องราวของความรัก ความสมหวัง ความผิดหวัง หลากหลายเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในบทเพลง และแน่นอนผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ฟังหลายต่อหลายท่านก็เคยมีอะไรที่อยู่ในความรู้สึกซ่อนเอาไว้กับบทเพลงหลายต่อหลายบทเพลง เมื่อฟังบทเพลงเหล่านั้นแล้ว ท่านจะรำลึกถึงเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวที่ผ่านมา มีทั้งความสุข ความเศร้า หัวเราะและร้องไห้ มีทั้งเรื่องราวของความรัก สมหวังและผิดหวังอยู่ในบทเพลงนี้ ท่านผู้ฟังช่วยกันจัดผลัดกันคุยนะฮะ ด้วยการส่งเสียงท่านเข้ามาที่โทรศัพท์ 088 101 2101 จะฟังเพลงอะไร บอกมา จะจัดเพลงอะไรให้ท่านผู้ฟังได้ฟังบอกมา ผมจะหาเพลงที่ท่านจัดมาเปิดให้ฟังกัน เราจะได้ฟังกันทั่วๆถึงนะฮะ หรือท่านได้ซ่อนความรู้สึกอะไรไว้ในเพลงนั้นไหม อย่าบอกใครนะฮะ ให้เพลงมันเป็นคนบอกกันละกันนะครับ อย่างเพลงชุดต่อไปนี้ครับ เพลงนี้จริงๆแล้วมีสองชื่อฮะ ชื่อแรกที่คุณรวงทองทองลั่นทมร้องเนี่ย ชื่อเพลงค่าแห่งความรักต่อมาก็มีการเปลี่ยนชื่อเพลงหลังจากที่มาให้คุณศรีสลายสุชาติวุฒิร้องเปลี่ยนเป็นเก็บรักแต่วันนี้ให้ฟังเพลงเก็บรักเสียงร้องของคุณสรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์นะฮะหลังจากเก็บรักเอาไว้แล้วไม่บอกใครแล้ว ก็เพราะว่าความรักนี่ถูกบัญชามา ความรักนี่เทพเจ้าเป็นผู้บัญชาเป็นผู้แจกให้เป็นผู้มอบให้ ถึงจะอยู่ห่างกันคนละทิศก็มาเจอกันรักกันได้ แต่รักนั้นจะสมหวังตลอดไปหรือไม่มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพลงที่3ฮะที่จะให้ฟังในช่วงนี้ก็คือเพลง อะไรดีล่ะดวงใจดีไหมทุกคนมีสิทธิ์จะรักกันได้ อ่ะเริ่มด้วยเพลงเก็บรักเสียงร้องของคุณสรัญญา ส่งเสริมสวัสดิ์ครับ
เก็บรักเอาไว้ในอก ดีกว่าหยิบย
สวัสดีครับ
กรักไปให้ใคร
ฟังเพลงได้ครับเดี๋ยว
เก็บรักเอาไว้
จดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะจดไว้ก่อนนะครับ
ในใจ คงไม่ทำให้
ได้ครับ
ใจมอง
วันนี้
เก็บ
คุณวงเดือนยังไม่โทรมา จะฟังเพลงอะไรครับตอนนี้ตี 2 กว่าแล้วครับ
ไม่เสื่อมราคา
ได้ครับได้เดี๋ยวจัดให้นะครับ
น้ำตาไม่นอง
สวัสดีครับได้ครับ
ค่ารักมันสูงเกินทอง
โอเคโอเคโอเค
อย่าทำเป็นลอง ยกให้ใคร อย่าเอาความรักไปมอบกับคน ที่ไม่รู้ค่า จะเสียเวลา หมดเปลืองหัวใจ ค่าความรักสูงยิ่งสิ่งใด จงเก็บเอาไว้ ทุ่มให้คนที่ดี เช่นฉัน เคยช้ำมาก่อน จึงฝากคำสอน ไว้เตือนสตรี พลาดแล้วไม่แคล้วราคี ครวญใครให้ ก่อนยกให้ใคร
ครับสวัสดีครับ ครับครับครับ แน่นอนครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวจดไว้ครับ จด1 2 3 4เอาเพลงอะไรดีครับเอาเพลง นี่รัก นี่เสน่หา ได้นี่รักและนี่เสน่หานะครับ
อย่าเอาความรักไปมอบกับคน ที่ไม่รู้ค่า
ครับ ได้ครับได้ครับสวัสดีครับ
จะเสียเวลา หมดเปลืองหัวใจ
ไม่มีคนโทรมาเลย
ค่า ความรักสูงยิ่งสิ่งใด จงเก็บเอาไว้ ทุ่มให้คนที่ดี เช่นฉัน เคยช้ำมาก่อน จึงฝากคำสอน ไว้เตือนสตรี พลาดแล้วไม่แคล้วราคี ครวญใครให้ดี ก่อนยกให้ใคร
ที่เขาบอกว่าความรักทำให้คนตาบอดก็เรื่องจริงนะ บางทีอยู่กันไกลแสนไกล ก็มา พบกันแล้วก็เกิดความรัก เมื่อมอบความรักไปแล้วนะครับบางคนอยู่นู่นคนละจังหวัดนครสวรรค์มาอยู่นครปฐมก็ทำให้คนนนทบุรีหลงรัก สุดท้ายเขาก็อาจจะจากไปก็ได้ใครจะรู้ล่ะความรักไม่มีคำว่าแน่นอน ถึงแม้ว่า จะ เทพเจ้าบัญชาให้รักกัน อย่างเช่นเพลงนี้ครับชื่อเพลงบัญชารักครับเชิญฟังครับ
อยู่ห่างกันคนละที่ ยังมามุ่งคิดชอบกัน ส่งใจและความฝัน เพื่อถึงทุกวัน
เพลงเพราะไหมครับ
ไม่อยากคิดห่วงสิ่งใด เช่นอย่างเธอเธอกับฉัน ยังมาใฝ่ฝันฝากใจ โอ้เธอ อยู่ห่างไกล หลายร้อยพันไมล์คิดไปยิ่งแสนจะเศร้า โอ้ยอดรักคนดี โทษป่านนี้คิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า ส่วนใจฉันคิดทุกคราวหวังรักยืนยาวนานนาวตราบตัวตาย อยู่ห่างกันคนละที่ เธอคงไม่คิดนอกใจ แต่ยังหวั่นไม่หายเพราะหนทางไกล อาจทำให้รัก
<coughs> ครับสวัสดีครับ ได้ครับ ฟังเพลงอะไรดีครับ ฟังเพลงเขตฟ้าเขตฝันสกุลกา เดี๋ยวเปิดให้ครับเดี๋ยวเปิดให้ เขตฟ้าเขตฝันแล้วก็สกุลกา ได้ครับเดี๋ยวเปิดให้ครับ
โอ้ยอดรัก
ฟังตอนนี้ตอนตี 2ปลายๆก็แล้วกันนะครับได้นะครับ
คิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า
ครับ
ส่วนใจฉันคิดทุกคราวหวังรักยืนยาวนานนาวตราบวันตาย อยู่ห่างกันคนละที่ เธอคงไม่คิดนอกใจ แต่ยังหวั่นไม่หายเพราะหนทางไกล อาจทำให้รักร้าวราน
ถึงแม้จะอยู่ห่างกันคนละทิศทุกคนก็มีสิทธิ์จะรักกันได้ อย่างเช่นเพลงต่อไปนี้นะครับท่านผู้ฟัง ดวงใจทุกคนมีสิทธิ์จะรักกันได้แต่ไม่ได้หมายความว่ามีสิทธิ์รักกันได้แล้วจะครอบครองได้ ไม่ใช่ว่ามีสิทธิ์รักกันได้แล้วจะอยู่ด้วยกันได้ ถึงจะ รักได้แต่ครอบครองไม่ได้ ฟังเพลงดวงใจทุกคนมีสิทธิ์จะรักกันได้คุณสวลี ผกาพันธ์เป็นผู้ขับร้องครับ
ดวงใจ ทุกคนมีสิทธิ์จะรักกันได้ ถึงอยู่ห่างไกล ก็ยังส่งใจ ไปถึง อ้อมแขนของฉัน คอยสัญญา รักนั้นตรา
ตรึง
คอยวันสุข
คอยวันสุดซึ้ง
จากดวงใจ
ใจต้อง
ที่จริงจังมั่นคง เธอเป็นคนต่างแด
คือคน ต่างแด น
น
แต่แนบแน่นด้วยไมตรีสูงส่ง
แต่แนบแน่น ด้วยไมตรี สูงส่ ง มีใจรักมั่นคง ไม่มีผู้ใดเสมอ
กาแฟแปะโกยคอฟฟี่
สว่างดังเพชรประกายเลิศล้า ฉันได้จุมพิตจากเธอ ฉันภูมิใจและสุขใจทุกคืนวัน
ลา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  ลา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  ลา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 
ฉันสุขใจทุกคืน
ฉันสุขใจ ทุกคืนวัน ใช่ครับทุกคนมีสิทธิ์จะรักกันได้อยู่กันตรงไหนที่ไหนก็มีสิทธิ์รักกันได้แต่จะมีสิทธิ์ครอบครองหรือเปล่าจะมีสิทธิ์อยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรกันหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจครับ ท่านผู้ฟังครับขณะนี้ผมจัดรายการอยู่ที่สถานีวิทยุกองบัญชาการกองทัพไทย FM 101 MHz ออกอากาศคู่กันกับสถานีวิทยุ ยานเกราะ ภาคพิเศษ FM 91.5 MHz นะครับ และตอนนี้ผมกำลังถ่ายคลิป จัดรายการอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะไปลง Facebook แล้วก็เผยแพร่ให้ท่านผู้ฟังได้ดูกันทั่วทั้งประเทศนะฮะ แล้วตอนนี้ผมขอยุติการถ่ายคลิปก่อนนะฮะเพราะว่าถ้ายาวไปเดี๋ยวเพื่อนๆผมท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็อาจจะเบื่อซะก่อนเอ้าแต่ละวันนั้นมีจังหวะดีๆผมก็จะถ่ายคลิปแล้วก็ลง Facebook YouTube ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังแค่นี้แหละสวัสดีครับ